วันนี้มีรถสีจี๊ดโดนใจ สี่ segment มาให้เลือกถึง สอง คันค่ะ คันแรก หนึ่งจุดสอง อี สีเขียวมะนาวปี สองพันสิบเก้า ค่างวดผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันหกร้อย คันที่ สอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ หนึ่งจุดสอง สปอร์ต เลขไมล์เพียง สามหมื่นสองพัน โล ค่างวดฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หกพันแปดร้อย บาท รายละเอียด สอง คันนี้จะเป็นยังไงไปติดตามชมได้เลย ให้จบคลิป เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบเจอกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วค่ะ ที่นี่นะคะ บริษัทเพชรยนต์ สาขาเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีค่ะ และบอกเลยว่าของเพชรยนต์ไม่ได้มีเพียงสาขาเดียวเท่านั้น เรามีด้วยกันถึง สาม สาขาเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง สุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะ สอง สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า และสาขานี้เสรีไทย หกสิบแปด ที่หนูเล็กยืนอยู่ตรงนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก่อนชมคลิปนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามให้หนูเล็กด้วย มาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวหนูเล็กพาไปชมตัวรถสวยๆกันนะคะสำหรับวันนี้บอกเลยว่าตัวรถสวยๆของเราเนี่ยไม่ได้แค่ความสวยค่ะ ได้ความประหยัดน้ำมันนะคะ ได้ความอึดถึกทนนะคะ และที่สำคัญผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังหนูเล็กนี่เลย สอง คันนี้นะคะ คันแรก TOYOTA YARIS ค่ะ หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเก้า ได้สีเขียวมะนาวโคตรจี๊ดเลยพี่ๆขา เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โล ใช้มาแล้ว หก ปี ตกเฉลี่ยใช้ปีละแค่ สองหมื่น โลเท่านั้นค่ะ maintenance แบบง่ายๆเลย อะไหล่หาง่ายผ่อนถูกนะคะ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดตัวรถกันค่ะ คันนี้นะคะ โคมไฟด้านหน้าได้เป็นไฟฮาโลเจนค่ะ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ตัดหมอกคู่หน้ามีให้เรียบร้อยเลย ในส่วนของด้านข้างนะคะ บอกเลยว่าตัวรถเนี่ยเหลี่ยมสันคมชัดมากๆ ไม่มีรอยบุบลักยิ้มเลยค่ะ และคันนี้รับมากับตัวล้ออัลลอยขอบ สิบห้า นะคะ ตัวยางเดี๋ยวหนูเล็กเปลี่ยนให้ทั้ง สี่ เส้นเลยพี่ๆค่ะ กระจกมองข้างค่ะ ได้สีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยได้ part เดิมจากโรงงานมาเลยนะ เป็นกระจกนิรภัยด้วยค่ะ ติดกันรอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในค่ะโครงสร้างนะคะ ตัว scuff plate นะคะ ใหม่เอี่ยมเลยไม่มีรอยถลอกค่ะ หรือจะเป็นในส่วนของการผลิตเนาะตรงนี้ปี สองพันสิบเก้า ตรงปีของเขาเลยค่ะ เสาบีนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนคันไขสภาพเดิมเนียนมากๆเลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ ตัวรถเนี่ยได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มานะคะ เสารับสัญญาณเขาให้เป็นหางกระเบน ติดตั้งสปอยเลอร์ แล้วก็กระจกไล่ฟ้าติดตั้งมาให้แล้วค่ะ เซ็นเซอร์มีมาให้ สอง จุดด้วยกันนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าทั้งสีทั้งตัวรถนะ สภาพกริบจริงๆ ด้านหลังเนี่ยสามารถเปิดได้แบบนี้ค่ะ เป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ที่เก็บของขนาดพอสมควร มีที่กั้นสัมภาระมาให้ และมีถาดรองมาให้แบบนี้ด้วยค่ะ ไฟส่องสว่างมีมาให้ด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่าเขาไม่ได้มียางอะไหล่มาให้แล้วนะคะ จะเป็นอุปกรณ์การปะซ่อมยาง เดี๋ยวก่อนปล่อยรถหนูเล็กจะต้องเติมตัวอุปกรณ์ตรงนี้ให้ไปนะคะ ลูกค้าจะได้ใช้งานได้แบบเต็มที่เนาะ เดี๋ยวไปดูต่อในส่วนของด้านหลังกันนะคะสำหรับด้านหลังคันนี้นะ บอกเลยว่าเป็นรถที่สามารถพับเบาะได้นะคะ เบาะผ้าหัวหมอนมีให้ สาม ตำแหน่งนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์คันหนึ่งที่น่าใช้งานสุดๆค่ะ มาส่วนนี้เป็นส่วนสุดท้ายนะคะ ในส่วนของ ห้องคนขับกันนะคะ ด้านนี้เลย เดี๋ยวหนูเล็กจะสตาร์ทให้ชมกันเนาะ นี่ สตาร์ทติดได้โดยง่ายเลยค่ะ คันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction ไปแล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์เดิมแท้เลยพี่ๆขาบริเวณคอนโซลให้มาเป็นสีดำ มาพร้อมกับตัวเครื่องเสียงวิทยุเดิมโรงงานนะคะ มีระบบสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ สามารถเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้ค่ะ ได้ Air Auto ไปแล้วนะคะ ตัว Air บอกเลยเย็นฉ่ำ สตาร์ทเมื่อสักครู่คือเย็นแล้วนะคะ เกียร์ได้เกียร์ออโต้เป็นขั้นบันไดแบบนี้นะคะ ถัดขึ้นไปหลังคาได้เป็นหลังคากำมะหยี่นะคะ สภาพนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถเข้าใหม่ ซึ่งเรายังไม่ได้ทำการปรับสภาพแต่อย่างใดเนาะ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันนะคะ ว่าห้องเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นรูปแบบไหน ตัวรถคันนี้ได้เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี น้ำมันล้วนนะคะ ในส่วนของตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันสุดๆ ได้ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลลิตรทำถึงแน่นอนค่ะ สภาพเครื่องกริบมากนะคะ นี่คือรถเข้าใหม่นะคะ รอการปรับสภาพแต่บอกเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลดีค่ะ เครื่องกริบไม่มีสนิมไม่มีประวัติถูกถอดเปลี่ยนเครื่อง ฝาครอบเครื่องไม่แตกหัก สภาพเครื่องแบบนี้สวยๆงามๆนะคะ เบ้าโช้ค ไม่มีสนิมนะคะ เม็ดอาร์คชัดเจน มอกอยู่ครบนะคะ ด้านซ้ายโครงสร้างไม่มีบิดเบี้ยวหรือผิดรูปค่ะ ขาโคมไฟไม่มีรอยแตกนะคะ คานด้านหน้าไม่มีประวัติถูกชนหนักมาแน่นอน ขาโคมไฟด้านขวาเช่นกัน ไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยแตกเลย เม็ดอาร์คลึกมาก เบ้าโช้คไม่มีสนิมนะคะ ฝากระโปรง โอ้โห ไม่มีรอยหมุนขันไขเลยพี่ๆ หัวน็อตสวยกริบมากๆค่ะ นี่ถัดขึ้นมา ตัวฝากระโปรงเนี่ยไม่มีบิดเบี้ยวนะ ไม่ผิดรูปเลย ไม่โก่งไม่งอนะคะ สภาพสวยจริงคันนี้น่าใช้มากๆค่ะ สีก็จี๊ดโดนใจ แผ่นกันความร้อนก็ยังใหม่ใช้งานได้อีกยาวนะคะ ราคาเสนอขายคันนี้ค่ะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเลทอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย รายได้ หมื่นสามพัน ขึ้นไปค่ะ เช่าซื้อคนเดียวจบได้เลยนะ คันแรกถัดมานะคะ คันที่สองค่ะ คันนี้ ยาริสเหมือนกัน แต่เปลี่ยนโฉมให้แล้วค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง สปอร์ต สีจี๊ดจ๊าดไม่แพ้กันเลย ได้เป็นสีฟ้าไปค่ะพี่ๆขา คันนี้ทีเด็ดเลยคือเลขไมล์ของเขานะคะ อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้น ตกเฉลี่ยใช้ปีหนึ่งไม่ถึงหมื่นโล โอ้โห บอกเลยว่าใครหารถที่ให้ความประหยัดนะคะ เลขไมล์น้อยนะคะ แล้วก็ warranty ศูนย์ยังเหลือเนี่ยคันนี้จัดไปนะคะ มาเดี๋ยวให้ดูในเรื่องของตัวสภาพรถกัน สีฟ้าแบบนี้ไฟด้านหน้าโฉมใหม่นะคะ ได้เป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ Daytime Running Light มีมาให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวรถเนี่ยเขาให้มาเป็นสีดำตัดกับสีฟ้า ซึ่งมันจะทำให้โดดเด่นนะคะ แล้วก็ดูลงตัวมากๆค่ะ ตัวล้อแม็กนะคะก็ได้สีที่สวยงามขึ้นได้เป็นสี two-tone นะคะ ปัดหน้าเงา ซึ่งตัวยางเนี่ยมันมาติดรถนะคะ เดี๋ยวหนูเล็กเปลี่ยนยางให้สี่เส้นเช่นกันนะคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน กระจกมองข้างสีดำนะคะ มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้ และที่เหมือนกันเลยค่ะ ไม่มีรอยบุบลักยิ้มนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดมากๆเลยเนาะเดี๋ยวให้ดูภายในนิดนึงค่ะ สำหรับตัวเบาะนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วสภาพเบาะสวยกิ๊บเดินตะเข็บได้สีฟ้าเข้ากันกับสีรถมากๆค่ะ สครับเพจนะคะ ไม่มีร่องรอยถลอกค่ะ สภาพดีจริงๆนะคะ แล้วก็ปีผลิตค่ะ ได้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่คันนี้จดทะเบียนปี ยี่สิบสอง นะพี่ๆค่ะ เสาบีค่ะ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนคันไขนะคะ สภาพกริปน่าใช้มากค่ะ เดี๋ยวขอดูฝั่งนี้แล้วกัน ขออนุญาตนะคะ พับเบาะให้ลูกค้าดูนะคะ คันนี้มันพับเบาะได้ หกสิบ สี่สิบ คันเมื่อสักครู่ก็พับได้เหมือนกันนะ หกสิบ สี่สิบ นะคะ มันเป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้งานมากๆค่ะ นี่พับไปแยกแบ่งแยกอิสระซ้ายขวาเลยนะ จะพับทั้งสองฝั่งเลยก็ได้เช่นกันนะคะ ด้านหลังต่อเลยค่ะตัวนี้นะคะ เสารับสัญญาณได้มาเป็นแบบ shark fin นะคะ สีดำ เขาทำสีดีนะ ตัดกันแบบดูลงตัวมากค่ะ สปอยเลอร์นะคะตัวกระจกเนี่ยมีการติดตั้งไล่ฝ้าให้แล้วนะคะ แล้วก็ไฟท้าย แอล อี ดี เซนเซอร์นะคะ ด้านหลัง สอง จุดสีดำ กันชนด้านล่างก็จะเป็นสีดำนะ ตัดกันมาสวยมาก แล้วแอบเห็นว่าเขามีนี่ เดี๋ยวขอเปิดดูนะคะ เขามีกล้องบันทึกมาให้ด้วยนะ นี่ อ่ามีกล้องบันทึกด้านหลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้คุ้มค่าน่าใช้โครงสร้างนิดนึงเนาะนี่โครงสร้างดีมากหัวน็อตไม่มีรอยหมุนเลยนะคะ แล้วก็ตัวโช้คนี่ไม่มีเสียงดังเอียดอาร์ตนะ เปิดมาเมื่อสักครู่นี้ไม่มีสนุนไม่มีสนิมด้วยนะคะ ใช้งานได้เป็นปกติเลยค่ะ ด้านหลังมีถาดกั้นให้นะคะ มีถาดรองให้และ อุปกรณ์นะคะ การซ่อมยางอะไหล่การเติมลมยางนะคะ ซึ่งตัวรถเนี่ยเครื่องพันสองเขาจะไม่มียางอะไหล่มาให้แล้วนะคะ เป็นเหมือนกันทั้งหมดเลยตอนนี้นะ มันจะทำให้ตัวรถเนี่ยประหยัดน้ำมันขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยให้ตัวรถเบาขึ้น ขอดูฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะคะ นี่ ฝั่งนี้นะคะ ตัวรถหากพับเบาะขอพับอีกฝั่งหนึ่งจะได้เห็นนะคะว่าหากหนูเล็กพับเบาะสองฝั่งแล้วมันเป็นยังไง นี่เลย อ่ะ พอพับไปแล้วถือว่าเก็บของได้พอสมควรเลย บนเบาะสามารถวางของได้นะคะ เป็นรถที่พร้อมใช้งานค่ะ แล้วก็มีตัวนี้ให้ด้วยล็อกเด็กนะคะ แล้วโครงสร้างดูดิ เม็ดอาร์คชัดเจนมากพี่ๆขา ตัว ตัวขอบยางเนี่ยไม่เปื่อยยุ่ยนะ สภาพสวยกิ๊บแบบนี้เลยค่ะ มาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกัน เอ้ยขออภัยค่ะ ในส่วนของคนขับกันบ้าง มาต่อกันที่ภายในเลยนะคะ เดี๋ยวโนเนสตาร์ทให้ชมนะคะ อ่า นี่ติดชึ่งนะคะ สตาร์ททีเดียวติดเลยค่ะ ตัวพวงมาลัยก่อนเลยเนาะ มันอยู่ข้างหน้านะคะ พวงมาลัยเนี่ยได้เป็น multifunction ซึ่งพวงมาลัยเขาจะเดินตะเข็บได้สีฟ้าแบบนี้ค่ะ เข้าแบบว่าคุมโทนเข้าชุดมากๆเลย แล้วก็ multifunction เนี่ยฝั่งซ้ายจะควบคุมเป็นในเรื่องของเครื่องเสียง ฝั่งขวาจะควบคุมเป็นในเรื่องของตัวรับสายวางสาย โอ้โห เพลงดังมากนะคะ รถเพิ่งสตาร์ทเมื่อสักครู่นะ แต่แอร์คือเย็นฉ่ำแล้วนะคะ เดี๋ยวถัดมาดูตรงนี้ค่ะ เลขไมล์นะคะ สามหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบหก กิโล ซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิม ไมล์น้อยมากนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าตกเฉลี่ยใช้ปีละไม่ถึงหมื่นโล ใช้น้อยสุดๆเลยนะคะ มาคอนโซลกันต่อ คอนโซลให้สีดำ ตัดแถบสีเงินมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวหน้าจอของเขาเนี่ยเป็นจอทัชสกรีน ซึ่งมีกล้องมองหลังมาให้แบบนี้นะคะ อาจจะพิกเซลไม่ได้ชัดมากมาย แต่ถือว่าใช้งานได้นะคะ ใช้งานได้โอเคเลย ตัวแอร์ได้แอร์ออโต้ค่ะ แล้วดูอุณหภูมิ โอ้โห เย็นมากปากสั่นนะ นี่มีที่ใส่แก้วน้ำให้ สองแก้วค่ะ สองที่นะคะ แล้วก็มี ตัวแอร์ที่เป็นตัวออโต้แบบก้านนะคะ แล้วเป็นขั้นบันไดด้วย ง่ายต่อการใช้งานสุดๆเลย ตัวเบรกเป็นก้านยกแบบนี้ค่ะ เบาะนั่งด้านข้างนะคะ ปีกเบาะเนี่ยไม่มีชำรุดเลยนะ สภาพคือกริปจริงๆ แสดงว่าคันนี้ลูกค้าซื้อมาเนี่ยใช้งานอยู่คนเดียวนะคะ นั่งข้างไม่ได้มีคนนั่งด้วย มาหลังคาได้เป็นตัวสีดำกำมะหยี่ ไม่มีรอยยันเจิมเลยนะ ใหม่มาก นี่กระจกนะคะ มีให้ทั้งสองฝั่งแบบนี้ค่ะ โอ้ยอยากได้เลยนะคะ พอรีวิวไปแล้วก็รู้สึกว่าอยากได้เป็นเจ้าของเอง เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าจะกริปขนาดไหน ด้วยระบบตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ตัวขนาดเครื่องที่ใหญ่เท่ากันเลยนะ ไม่ไม่ได้ใหญ่เลย หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ ขออนุญาตหานิดนึง อ่ะ ต้องบอกว่าหนูเล็กอะรีวิวรถหลายรุ่นเนาะ ฝากระโปรงอะหายากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ ต้องต้องใช้การคลำนิดนึง มาสิ่งที่แตกต่างนะคะ ในเรื่องของตัวตัวเครื่องนะคะ เครื่องของคันนี้รู้สึกว่า มันเล็กลงเนาะเขาทำออกมาเนี่ยฝาครอบเครื่องเล็กลง แต่ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เท่ากันเป็นเครื่อง วี วี ที ไอ อี นะคะ แบตเตอรี่ลูกใหญ่มากนะ แบตเตอรี่ลูกใหญ่จริงๆ อยู่ได้นานแน่นอนค่ะ ตัวเครื่องสภาพเดิมเลย สะอาดสะอ้านมากนะคะ ไม่มีประวัติถูกถอดเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีประวัติความร้อนขึ้นนะคะ บอกเลยว่าใหม่พร้อมใช้นะคะ ด้านซ้ายนะคะ เบ้าโช้คค่ะ ไม่มีสนิม ไม่มีร่องรอยนะคะ แล้วก็ตัวเม็ดอาร์ก็ยังลึกอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมค่ะ ขาโคมไฟ ไล่มาไม่มีสะเก็ดหิน แล้วก็ไม่มีริ้วรอย ไม่มีแตกหักเลย โคมไฟก็ยังคงเป็นโคมไฟเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีประวัติถูกถอดเปลี่ยนแต่อย่างใดค่ะ คันหน้าโคมไฟครบชัดเจนนะคะ เบ้าโช้ค นี่สวยงามมากนะคะ ฝากระโปรงค่ะ เหลี่ยมสันคมชัดมากๆเลย หัวน็อตไม่มีรอยหมุนค่ะ นี่ ฝาไม่มีโก่งงอนะคะ ไม่บิดเบี้ยวและผิดรูปสติกเกอร์อยู่ครบนะคะ นี่ ตัวฝาสวยมากนะ คือบอกเลยว่าคันนี้ไม่ได้สวยแล้วก็ไม่ได้ดีแค่เลขไมล์ทั้งสี ทั้งราคานะคะ ประทับใจแน่นอน ราคาเสนอขายคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะพี่พี่ขาได้ปี ยี่สิบเอ็ด ได้ตัว หนึ่งจุดสอง สปอร์ตด้วย ซึ่งออปชันค่อนข้างที่จะครบค่ะ มีกล้องมีอะไรให้เรียบร้อยเลย และได้เบาะหนังด้วยนะคะ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน rate อยู่ที่ หกพันแปดร้อย บาทค่ะ รายได้คันนี้นะคะ หนูเล็กขอสัก หนึ่งหมื่นสี่พัน ขึ้นไปค่ะ เช่าซื้อคนเดียวจบได้เลยนะคะทั้งสองคันที่หนูเล็กแจ้งมานะคะ ลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นสีเขียวมะนาวคันนี้ปี สองพันสิบเก้า หรือสีฟ้าคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต่างโสดอยู่ทั้งคู่นะคะ ยังไม่มีคนจับจอง หากลูกค้าที่ดูผ่านคลิปวิดีโอนี้แล้วสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าสนใจอยากจองนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ด้านล่างนี้ ซึ่งมีให้เลือกหลายเบอร์ อยากคุยกับแอดมินท่านไหนกดเข้ามาเลย ที่สำคัญกดเข้ามาแล้วแจ้งว่าดูคลิปหนูเล็กมานะคะ เดี๋ยวแอดมินส่งให้หนูเล็กดูแลให้ค่ะ และพี่ๆนะคะที่กำลังมองหารถประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดน้ำมัน maintenance ถูก ซ่อมถูก ผ่อนถูก คันนี้ถูกต้องทุกอย่างเลยนะคะ รีบตัดสินใจรีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆท่านเลยที่เข้ามาติดตามชมจนจบคลิปค่ะ ครั้งหน้ามีรถสวยๆมารีวิวให้ชมอีกแน่นอน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ